So everything that makes me whole 今君に捧げよう。 I'm your love.
ฮัลโหล ฮัลโหล test test สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้มาอยู่เกม FIFA Online 3 เช่นเคยนะ ก็วันนี้เนี่ย จะ มาบอกวิธีการหาเงินง่ายๆนะผม ซึ่ง ก็รู้กันอยู่อ่ะ คือใครๆก็เคยดูจาก channel คนนู้นคนนี้มาแล้วบ้าง ผมก็ วิธีก็เหมือนกันเด๊ะๆก็ ซึ่งจะเป็นการ เอาของฟรีใช่ไหมล่ะ เอาของฟรีจาก VIP แล้วก็ quest พวก quest ออนไลน์อะไรเงี้ยจาก เกม FIFA อะไร3นั่นแหละ ปกติในช่วงนี้เนี่ย แบบสำหรับ patch นี้แล้วเนี่ย ตั้งแต่ที่มัน ตั้งแต่ไหนแล้วว่าที่แบบว่าแม่งแจกเงินรัวๆจริงๆนี่อย่างนี้เนี่ย อย่างเช่นเนี่ย ถ้าเกิดคุณได้ VP เนี่ยตอนนี้นะ ถ้าเกิดตอนนี้คุณได้ VP เนี่ยคุณผู้ชมมี VP อยู่เนี่ย คุณผู้ชมในช่วงนี้ก็จะได้เงินอยู่ช่วงประมาณ 6 ล้านได้มั้ง คุณผู้ชมอาจจะมีเงินถึง 6 ล้านด้วยซ้ำอ่ะ เอาง่ายๆถ้าเกิดคุณออนครบถึง 90 นาทีที่ผมกำลังชี้ให้ดูนะ ถ้าเกิดคุณออนถึง 90 นาทีเนี่ย กับบวกกับ VP ใน quest 2 วันเนี่ย คุณจะได้รวมกันคือ 6 ล้าน บวกกับ 180 นาที หรือไม่ก็ 120 นาทีเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชม ได้การ์ดพวกนี้เป็น VIP อ่ะ จะได้อย่างละ 3 ชิ้น นะ แล้วเราเปิดการ์ดเนี่ย จะได้ประมาณตัวละ 2 ล้าน 3 ล้าน โชคดีหน่อยก็อาจจะได้ตัวหลัก 10 ล้าน 100 ล้านก็ว่ากันไปอ่ะ แล้วคือเอาไปขายอะไรเงี้ย ก็จะได้รวมๆโดยเฉลี่ยในแต่ละวัน ในการได้ VP ก็จะอยู่ที่ประมาณ ไม่ต่ำกว่า 40 ล้าน ถ้าเกิดคนโชคดีหน่อยอาจจะเกินอ่ะ คนแบบปกติ ไม่เฉลี่ย มันไม่ถึงจะสี่ มันก็ไม่ถึงจะ 40 ล้านหรอกนะ หมายถึงโดยเฉลี่ยอย่างต่ำสุดของคนที่จะ ได้สุดๆคืออยู่ที่ประมาณ 20-30 ล้านอ่ะ โดยประมาณนั้นนะ คนได้อย่างมากคือ 40 ล้านขึ้นไปอ่ะ อย่างผมวันนี้ผมก็เพิ่งจะได้มา 32 ล้านอ่ะ จาก0 บาท <laughs> จาก0 บาท แล้วก็ คือผมก็เอาตังค์ที่ได้เติมเงินจาก part ที่แล้วเนี่ย เอาไปแลกเปลี่ยนหัวร้อนเลย ก็เลยต้องมา หาตังค์กันหน่อยนะ ก็ว่าตอนแรกผมจะซื้อตำนานไทยสักคนน่ะ คือมีตำนานอยู่แล้วล่ะ แต่อยากได้ตำนานไทยสักคนน่ะ ตะวันก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็วิธีนี้ก็ คือการเอาของฟรีจาก FIFA Online 3 เคมบนคอม แล้วก็บวกกับ การเล่น การเล่นของการเล่นด้วยแหละตรงเนี้ย ตรงนี้ด้วยนะ อันนี้ผมจะกินนี่จะไม่นับนะ 30-40 ล้านเนี่ย ถ้าเกิด เล่นเนี่ยยังครบ ครบ6รอบในการแข่งขันรอบละ3ครั้งเนี่ย ผมบอกเลยนะ ไม่ค่อยได้แต้มเมื่อกี้หรอกที่ผมเคยเล่นมานะส่วนมากจะได้การ์ดเบส50ครับฟรีพิเศษกับการแข่งขัน 3รอบเนี่ย ผมจะได้เงินโดยประมาณ 60% ที่ผมเคยเล่นมาโดยตลอดนะ ช่วงที่กำลังเก็บ ranking เนี่ย ได้แต่การ์ดเงิน 3M กับ 5M นานๆทีก็จะได้พวกการ์ดคาปี ไม่ใช่ว่าการ์ดคาปีก็ไม่ดีหรอกนะ มันก็ได้ดี มันก็ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันเปิดได้ตัว 2-3 ล้านอย่างเงี้ย ก็ถือว่าใช้ได้อะก็ไม่ได้แย่ ไม่แย่แบบขนาดนั้นอะ เมื่อก่อนยังมีการ์ดแค่ 5M ใบเดียว ไม่ก็ 3M ใบเดียวนี่แหละถ้าจำไม่ผิด มันมีแค่ 3M ใบเดียวในการแบบว่าเล่นแข่งขันใช่ปะล่ะ ครบ3ครั้งได้เงิน 3M การ์ดหนึ่งอะ ปกติผมตอนนั้นอะตอนที่มันมีอยู่ 3M อะได้แต่แต้มอัปเกรดไม่รู้จะเอาไปทำไมอะจนมีประมาณอยู่ 2-3 ล้านแล้วก็ไปตีบวกเล่นหมด ก็วิธีเนี้ยคือการ แบบว่า โคตรจะหาเงินง่ายนะช่วงเนี้ย มันยังไงอ่ะ โอ้โห แจกทะลุโลก จะเรียกว่าเงินเฟ้อเหมือนตอนบัฟมันก็ พอๆกันอะแต่ตอนนั้นมันบักเงินอะบักเงินโอ้ยแต่ใครมันก็รวยได้ตอนนั้นอะ แล้วแบบ สำหรับตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยต่างกันหรอกหาเงินวันหนึ่งยังได้เกิน100 ล้านด้วยซ้ำ ซึ่งผมก็ <laughs> นี่อันนี้ที่เห็นนี่คือเป็นวิธีที่2ในการหาเงินเหมือนกันนะคือวิธีแรกเนี่ยคือการเล่นให้ครบไอเนี่ยจาก เล่นออนไลน์นะกับ VIP ด้วยVIP วิธีแรกคือการแบบเอาของฟรีจากในเกมอ่ะ อ๋อ 1.5 วิธี 1.5 คือการออนเอาของช่วงเช้ากับช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงเย็น ไม่รู้ว่าช่วงเช้ากับเที่ยงแล้วก็เย็นเนี่ยผมจะนับรวมกันดีไหมเช้ากับเที่ยงเนี่ยเอาว่าผมนับรวมกันนะเช้าเที่ยงคือคนที่มีผมรู้คนทุกคนต้องมีนั่นอยู่แล้วFIFA online 3M อ่ะ ซึ่งก็ถ้าจำไม่ผิดมันช่วง9โมงถึงบ่าย2มั้งตั้งแต่9โมงถึงบ่าย2อ่ะจะมีให้รับของใช่ไหมล่ะนั่นก็เป็นการรับฟรีอยู่กัน รับฟรี แล้วก็ช่วงเช้าช่วงเย็นรับไม่ให้หมดอ่ะ ขยันหน่อยก็เล่นแม่งไปด้วย challenge อ่ะเอา ranking อ่ะ จะได้เอาตังค์ไปด้วย เผลอๆถ้าเล่นเล่นสองอย่างทั้งคอมและโทรศัพท์ ก็จะได้ เงินด้วยแหละอาทิตย์มันคือมันเล่นก็ได้เงินได้เหมือนกันใช่ไหมล่ะมัน ranking โทรศัพท์ยังไงก็ได้ตังค์อยู่แล้วก็ โดยอาทิตย์หนึ่งก็ตกเฉลี่ยเกิน200 ล้านด้วยซ้ำถ้าเกิด คนแม่งโชคดีหน่อยๆนะแล้วทำอย่างนี้เป็นประจำอ่ะแน่นอนอาทิตย์เดียวเกิน2 ล้านเกิน200 ล้านอยู่แล้วคนที่แม่ง สายฟรีอ่ะซึ่งผมไม่ค่อยสายฟรีหรอกดูก็รู้ เติมเงินอย่างนี้ชิบหาย ก็จะมาหันสายฟรีกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวิธีแบบนี้ผมก็หาดูตาม channel คนอื่นนะผม มันตั้งแต่สมัยไหนแล้วไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ <laughs> ผมไปดู channel ใครสักคนนี่แหละจำไม่ได้อ่ะแบบมันนานแล้วอ่ะตอนนั้นอ่ะประมาณช่วงเดือนพฤษภาได้มั้งผมเห็น วิธีเขาอยู่ก็ เป็นวิธีที่แบบ โดย นั่นแหละโดยตามความเป็นจริงก็ถือว่ามีความเสี่ยงที่มันจะคุ้มแล้วก็ คือแบบไม่คือคุ้มแล้วก็ไม่คุ้มด้วยอ่ะก็คือวิธีสอง <laughs> คือการตีบวกขึ้นบวก2แล้วเอาไปขายก็ต้องดูราคาด้วยว่าบวก2มันกี่บาทบวก1มันกี่บาทบวก3มันกี่บาท คือบวก3อ่ะอยากได้จากจะเลยจริงๆนะคือมันต้องเอาบวก3เลยจริงๆนะแต่มันเสี่ยงมากเลยนะคุณผู้ชมถ้าจะเอาบวก3แล้วได้คือแบบตัวละล้านอย่างเงี้ยสมมติ1ล้าน3ตัวใช่ไหมถ้าตีติดก็จะได้11ล้านขายออกมาก็จะได้ประมาณ7ประมาณ8-9ล้าน ก็ได้กำไรประมาณ4-5ล้านบวก3อ่ะคือคุ้มจริงๆถ้าเกิดตีบวก3แต่ถ้าตีบวก2อ่ะ มันมีความเสี่ยงอยู่ตรงที่ว่าคือ ยังไงดีอะ ราคามันใกล้เคียงกันเว้ยคุณผู้ชมก็รู้ใช่ไหมล่ะตอนเนี้ยราคาบวก1แม่งสูงขึ้นทุกตัวเลย ไม่ว่าตัวไหนๆแม่งก็ ล้านกว่าล้าน2ล้านกว่าคุณผู้ชมก็เห็นใช่ไหมล่ะตอนเนี้ยน่ะมันตัวละล้าน2ล้านกว่าซึ่งมันแบบ วิธีแบบเนี้ยมันอาจช่วงเนี้ยมันอาจจะไม่คุ้มไงแบบมันตีแตกอะมันตีแตกง่ายอะแล้วโดยประเด็นก็คือแม่ง มีไอเทมที่แบบว่าช่วยการตีบวกอะ คือแบบมันอาจจะปรับให้ตีบวกแตกง่ายขึ้นอะแล้วตีติดยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบมันให้อัพให้แต้มให้แบบกราฟอัปเกรดอะไรมาอย่างเงี้ย ให้แบบตีแตกง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยมันก็อย่างเงี้ยแหละแสวงหาผลประโยชน์ของแอดมินเขาอะ ก็วิธีนี้เป็นวิธีที่2นะ แล้วก็วิธีเนี้ยมันจะมีคนที่ทำไม่ได้ กับทำได้เว้ยซึ่งมันจะมีคนใจร้อนกับใจเย็นอ่ะ ก็คือวิธีที่3เนี่ยมันจะเป็นแบบว่า คนใจร้อนก็คือได้มาปุ๊บเปิดการ์ดเลยอ่ะได้ของจากไอเทมพวกเนี้ย ไอเทมพวกเนี้ยคือของที่ได้จาก VP อ่ะซึ่ง VP ผมมันเพิ่งหมดไปเว้ยจริงๆเนี่ยยังอยู่เลยเนี่ย3วันเนี่ย มันเพิ่งจะหมดไปว่าจะเติมอยู่แต่หาเวลาอยู่คือตังค์ไม่ค่อยจะมีเว้ย ประเด็นอ่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างด้วยเรียนชิบหาย เฮ้ย ถ้าเกิดเก็บของไปเรื่อยๆเนี่ยเก็บพวกการ์ดอะไรอย่างเงี้ย คือสำหรับผมนะ1อาทิตย์ผมก็เปิดแล้วจริงๆหรือเผลอๆผมเปิดแม่งเลยอ่ะไม่เก็บสะสมหรอกผมไม่ใช่นิสัยที่แบบว่า เก็บสะสมแล้วเปิดไงผมไม่ใช่คนใจเย็นถึงขนาดนั้นอ่ะคือได้วันหนึ่งผมก็ได้เกิน 10-20 ล้านแล้วเฉพาะไอ้นี่นะไอ้เนี่ยกับ VIP อ่ะแล้วก็สุ่มรับไอเทม3นัดอ่ะจริงๆนะแค่มีแค่เนี้ยคือผมก็ได้เกิน 30-40 ล้านแล้ว เพราะผมปกติผมก็เล่นอยู่แล้วเป็นปกติของผม ส่วนการตีบวกเนี่ยคือรายได้เสริมนะครับผมรายได้เสริมจากการหาตังค์ ก็มันจะมีทั้งคุ้มแล้วก็ไม่คุ้ม สำหรับผมผมว่าถึงจะได้กำไรเล็กน้อยแต่ก็ขอแค่ตีบวกก็พอ ตีบวก2ก็พอ <coughs> ขออภัยนะผมพูดมาก ติดคอนิดหน่อย ก็ตีบวกไปเรื่อยเว้ยตามโอ้โหถ้ามันจะแหลกถ้ามันจะค้างช้าๆอย่างนี้ก็ตามความประสงค์ของคุณผู้ชมว่าอยากจะคุ้มไม่คุ้มอยากให้คุ้มมันก็ต้องไปตีบวก3อ่ะ ผมไม่รับประกันว่ามันจะคุ้ม หรือไม่คุ้มนะแต่ว่า เอาที่ คุณผู้ชมคิดว่ามันจะคุ้มหรือไม่คุ้มหรือเปล่ามันก็อยู่ที่คุณผู้ชมนะนี่ไงบวกมันแตกแล้วชิบหายแค่นี้ก็แตกแล้ว ก็อยากไม่ให้แตกก็กดแต้มซะแค่นั้นเอง แต่ผมว่าผมจะไม่กดแต้มหรอกนะ กดไปมันไม่ค่อยดีกับตัวเราเท่าไหร่แหละจริงๆ เอากดผิดอีก ก็ตีบวกไปเรื่อยอ่ะตีบวกตีบวกขายตีบวกขายตีบวกขายอ่ะ แล้วก็ VP เนี่ยมันจำเป็นด้วยจำเป็นตรงที่ว่าเราต้องไปรับด้วยตังค์ด้วย VP มันถึงจะคุ้มคนที่ไม่มี VP แล้วไปตีบวกขายอ่ะมันไม่คุ้มนะเว้ยหรือคนที่ไม่มี VP อ่ะตีบวกไปก่อนเว้ยช่างแม่งแล้วก็ขายทิ้งไว้เว้ย คือคุณมีตังค์เมื่อไหร่ก็ค่อยซื้อ VP อะไรเงี้ย ตาม step ของคุณผู้ชม คุณผู้ชมแบบเนี้ยคุณผู้ชมก็ทำกันอยู่ทุกวันแหละเชื่อดิบางคนมันก็ไม่ทำบางคนมันก็ทำ บางคนเอาของแค่นี้มันก็ได้เงิน 30-40 ล้านแล้วไอ้ที่ได้จาก quest ต่างๆนานาจาก VP อ่ะ ชิบหายละ ซึ่งผมเนี่ยชอบ หาเรื่องทำให้ตัวเองจนตลอดในการพวกไปซื้อบวก4แล้วตีบวกขึ้น5อย่างเงี้ยพอเจ๊งก็หัวร้อนผมออกจากเกมเลยจริงๆแม่งหัวร้อนเนี่ยฮะ ขออภัยนะมันช้าๆซึ่งตอนเนี้ยผมมีตังค์อยู่ประมาณ16ล้านนะเพราะตอนแรกได้มา30ล้าน30ล้านเลยเอามาลงทุนซื้อฟอร์กาวเนี่ย ก็เลยเหลือ16ล้านก็ลงทุนไปทั้งหมด14ล้านจะดูว่าจะคุ้มหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเอ้ยผมยังไม่รับหรอกเพราะว่า ประเด็นคือมันผมไม่มี VIP เว้ยจะให้ไปเติมตอนนี้ไม่ได้ด้วยไม่มีตังค์ มันไม่มีแบบรายวัน VIP เว้ยประเด็นนะโอ้โหมันแตก2ตัวแล้วว่ะชิบหายละโอ้โห ขอให้กู้บวก1ก็พอแล้วมันจะได้ไม่เจ๊งมากเกินไป เซ็งเป็ด ก็ตกรายได้ตรงเฉลี่ยก็อยู่ประมาณอยู่ที่ ถ้าอาทิตย์หนึ่งทำอย่างสม่ำเสมอเล่นอยู่ทุกวันก็100-200 ล้านก็ไม่ใช่ความฝันนะจ๊ะ ตำนานก็ ง่ายๆ สบาย ชิล วิธีแบบนี้ เดือนหนึ่งก็ได้ตำนานสักตัว เอาว่าล่ะ ลองคิดดูดิ ถ้าวิธีแบบนี้มันใช้ได้ผล แบบว่ามันจะคุ้มกับไม่คุ้มในช่วงเวลาระยะเวลาที่ทำ บางทีขายนักเตะมันก็ไม่คุ้ม คือต้องเปลี่ยนตัวตัวนู้นตัวนี้ใช่ไหมล่ะ แต่ผมว่าบวก3มันน่าจะคุ้ม คุ้มจริงๆสำหรับฟอร์กาวเนี่ย ฟอร์กาวตัวละ900,000ตอนที่ผมซื้อมา ตอนนี้เป็นตัวละล้านแล้วมั้ง ถ้าตีบวก3 11 ล้านอย่างเงี้ย คิดว่าจะไม่มีคนซื้อเหรอ ฮะ คนแม่งเติมเงินเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน ชิบหาย มันต้องมีคนซื้อเพื่อไปแลกเปลี่ยนอยู่แล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการปั๊มด้วยซ้ำ จะเรียกว่าปั๊มก็ไม่ถูกหรอก ต้องเรียกว่าวิธีหาเงินของชาวยากจนยาจก <laughs> เฮ้ยขออภัยครับผมพูดเล่นนะ เหมือนด่าตัวเองไงไม่รู้ยาจกนะ ไอ้ว่าวิธีแบบเนี้ย มันทั้งคุ้ม มันเสี่ยงที่จะคุ้มหรือก็ไม่คุ้มก็เป็นไปได้ ก็เหมือนทฤษฎีนี่จะ ก็เหมือนทฤษฎีที่ว่าจะจริงหรือไม่จริงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เอาอะไรมาเปรียบเทียบวะกูชิบหาย โอ้โห เมื่อกี้แตกไป2ตัวแล้วกู้คืนได้บวก1ลองดูไหม <laughs> ลองดูไหม อ่ะ จัดนะ ไม่รู้มันจะตีติดหรือเปล่านะ 2 บวก 1เนี่ย ติดก็ดีอ่ะ เอาจริงๆนะ ติดก็ดี แต่ก็เจ๊ง โอ้ย พี่แจม เปอร์เซ็นต์การตีบวก3มันก็ไม่ใช่น้อยๆนะ ขออีกตัวได้ไหมพอดีซ่า <laughs> ซ่า เห็นติดแล้วต้องมีติดต่อจริงๆ ชนสัก1ทีแล้วกัน เผื่อเป็นบั๊กอะไรอย่างเงี้ย หมายถึงไอ้ที่บั๊ก หมายถึงไม่ชนเลยแล้วกดอ่ะ อาจจะเป็นบั๊กแล้วแตกตลอดอะไรอย่างเงี้ย เคยคิดอย่างนี้ไง ก็เลยเคยแตกมาบ่อยแล้ว เอ้ย ติดว่ะ ติด3ตัวละ ไอ้2ตัว พอละ เดี๋ยวมันเจ๊ง <laughs> เหลือมุลเลอร์2ตัวแล้วผม ขึ้น2อ่ะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าราคา 900,000 800,000 ซื้อมาบวก แล้วมันจะเนี่ยนะ ผมแนะนำให้ตัวละ5ล้าน 5ล้าน 6ล้านหน่อยก็ดีนะ เดี๋ยวหาสักตัวแล้วกัน ที่ว่าแบบ เอาไปคำนวณในเว็บก็ได้อะ VP บวก VP หน่อยอะไรอย่างเงี้ยว่ามันคุ้มไหม อย่างเช่นตัวนี้เลย เอาสัก รู้สึกจะเป็นปี 15 เนี่ย ดีสุดละ เนี่ย อย่างเรวาด็อกกี้เนี่ยปะบวก3 เป็น3ล้าน5บวก2 11ล้าน หรือ2ตัวกี่ล้าน 3ล้าน5บวก3ล้าน5เป็น7ล้าน 7ล้านขาย 11ล้าน ก็ตกประมาณ VP ก็อยู่ที่ประมาณ 8-9 ล้าน เนี่ย คุ้มไหม คุ้ม ซื้อดิรออะไร แต่ <laughs> ถ้าแตกมาผมไม่รับประกันนะเว้ย วิธีแบบนี้มันค่อนข้างจะ ยังไงอะใครๆก็ทำ ใครๆก็เคยเจ๊งมาแล้วอะไรแบบเนี้ย อย่าหาว่าผมไปก๊อปคนนู้นคนนี้เลยนะ เพราะว่า ผมก็เอาคนนู้นเอาคนนู้นคนนี้มารวมกันนั่นแหละ ซึ่งผมเป็น วิธีที่ผมบอกเนี่ย คือผมทำไม่ได้อยู่อย่างหนึ่งก็คือการเก็บ เอ้ย มีอยู่2วิธีดิ คือการเก็บ การ์ดเรื่อยๆ แล้วค่อยเปิดภายในเดือนเดียว เดือนหนึ่งค่อยเปิดอะอะไรอย่างเงี้ย เดือนอาทิตย์หนึ่งค่อยเปิดอะ ผมแบบจะเก็บ อาทิตย์หนึ่งอย่างมากความอดทนผมอะเห็นการ์ดก็เปิดแล้วประเด็นอะ ผมอดทนในขนาดนั้นไม่ได้หรอกจริงๆ เอาว่าผมซื้อก่อนอีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง โอ้โห 30 ล้านกูไปหมดละ ชิบหาย ซื้อก่อน ไปบวก ผมบอกเลยนะ ไอ้ FIFA อะไร 3M เนี่ย มันก็แจกเยอะพอสมควรนะเว้ย ไม่ใช่ไม่แจก แจกเป็นเงินน่ะ โอ้ โอ้ย <laughs> ข้อระมัดระวังของตรงนี้ก็คือ ยิ่งใช้ตังค์นักเตะที่แบบว่าราคาแพงหน่อย มันก็จะแตกอย่างเงี้ยแหละ เอาเป็นว่าสมมติ คุณเอาไปขาย คุณลงทุนไปกี่ล้าน คุณก็ลองดูแล้วกันว่าคุณจะคุ้มได้กี่ล้าน สมมติลงทุนไป30ล้านอย่างเงี้ย คุณจะดูแล้วกันว่าคุณได้กี่ล้าน สมมติลงทุน30ล้านขายได้40ล้านอย่างเงี้ย ก็ดีไปมันดีของคุณไปนะ อะไรอย่างเงี้ย ไป ขาย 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 ไป ขาย ไป ขายเรื่อยๆ ขายเรื่อยๆ วิถีแห่งคนจน <laughs> เนี่ย บวก2เงี้ยเนี่ย เห็นว่า9ล้านเนี่ย ซื้อบวก2อีกตัวหนึ่งประมาณ4ล้าน เกือบจะ5ล้าน ขายแล้ว9ล้าน ออกผลมาก็ประมาณ7ล้านอ่ะ อย่างต่ำ7ล้าน ใช้ไอ้นั่นด้วยก็ดี เขาเรียกว่าอะไรวะ เรียกว่าแต้ม เขาเรียกว่าส่วนลดเหรอ อย่างดีอ่ะ คนสำหรับ อย่างดีเลยนะ สำหรับคนที่เล่นร้านเกมอ่ะ นู่นเลย ไปรับที่ร้านเกมอ่ะ แน่นอน คุ้ม โคตรคุ้ม ผมว่ารายได้จากตรงเนี้ย ผมว่าเกิน 30 ล้าน จริงๆนะ แค่3อย่างเนี้ย ผมก็ตกประมาณอยู่ที่ 20 ล้านแล้วจริงๆ เกินด้วยประมาณ 25 ล้าน เนี่ยลงทุน 30 ล้าน ผมว่าจะเกินแล้วนะ เกินอยู่แล้วเกิน เอาเป็นว่า วิธีการหาตังค์อาทิตย์ละ 100-200 ล้าน ก็ประมาณนี้แหละฮะ ก็เครดิตผมจะไปหาจาก channel ที่ผมคิดว่าผมจำได้นะ อาจารย์ไม่ผิดมันเป็น channel หนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมไปหาแล้วใส่เครดิตไว้ด้านล่างแล้วกัน ก็สอนนี้ See you later ครับผมเจอ part หน้านะฮะ สวัสดีขอบคุณครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันได้นะ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมนะ ก็ แค่นี้แหละ วิธี ของคนสายฟรี บางทีก็ไม่ฟรีหรอก มันต้องเติม 50 บาท 100 อ่ะ เพื่อซื้อ VIP โอ้ยพอแล้ว จบคลิปแล้ว สวัสดีขอบคุณครับผม